สวัสดีค่ะ ขี่รถมาเจอข้างทางไม่รู้ดอกอะไรนะคะ สวยมากค่ะ เยอะเลย ใบเขาจะเป็นแบบนี้ค่ะ ไม่รู้ต้นอะไร ไม่รู้ดอกอะไร มีใครรู้จักบ้างไหมนะ เนี่ยค่ะ เป็นดงเลย อยู่ข้างถนน สีแดงสดสวย นี่แล้วเขาก็จะเป็นลูกแบบนี้ด้วยนะ ดูดิ ส่วนลูกๆเขาจะเป็นแบบนี้ค่ะ ต้นอะไรคะ มีใครรู้จักบ้าง เนี่ย เป็นดงเลยค่ะ ดูสิ ใครรู้จักก็บอกหน่อยนะคะ สีแดงสดเลยค่ะ ดูสิคะ ดูใกล้ๆ เนี่ยลูกเขาเนี่ย เออแปลกดีเนาะทุกคน อะไรเนาะต้นอะไรเนาะ ใครรู้จักก็คอมเมนต์บอกไว้ด้วยนะคะ ไม่รู้จักจริงๆค่ะ